วอลเลย์บอลสาวไทยทำดีที่สุดแล้ว แพ้สหรัฐ 1-3 เซต โค้ชอเมริกาพูดอะไรถึงสาวไทยหลังเห็นเกมการเล่นล่าสุด สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับตบลูกยางสาวทีมชาติไทยประเดิมสนามการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในรอบแรกนะคะ โดยพ่ายสหรัฐอเมริกาไป 1-3 เซตด้วยคะแนน 22-25 25-19 12-25 18-25 เรียกได้ว่าสาวไทยของเรานะคะ อันดับ 13 ของโลกมี 222 คะแนน ดีกรีแชมป์เอเชียและเหรียญทองแดงเอเชียนเกมล่าสุด ซึ่งผลงานดีที่สุดในรายการนี้คืออันดับ 8 ในปี 2022 ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ ที่สาวไทยผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาที่อันดับ 2 ของโลกมี 358.62 คะแนน ดีกรีแชมป์โอลิมปิกโตเกียว แชมป์รายการนี้ 3 สมัยซ้อน ปี 2018 2019 และ 2021 และอดีตแชมป์โลกปี 2014 ซึ่งรายการนี้ฤดูกาลที่แล้ว สหรัฐอเมริกาพ่ายโปแลนด์ 3-2 เซตคาบ้าน จบอันดับที่ 4 หลังจากที่พ่ายเซตแรกไปก่อนนะคะ สาวไทยค่ะแพ้สหรัฐอเมริกาไปด้วยคะแนน 22-25 สาวไทยของเราก็กลับมาเล่นได้ดีขึ้นในเซตที่ 2 โดยเฉพาะเกมรับและเกมบล็อกนะคะ โดยจะเห็นได้เลยว่าสหรัฐนะคะทำเสียเองค่อนข้างเยอะ ซึ่งสาวไทยก็สามารถนำชนะขึ้นมาได้ 25-19 เซตที่ 3 สหรัฐอเมริกาคืนฟอร์มไล่ทุบสาวไทยเอาชนะไป 25-12 และยังเล่นได้ดีในเซตที่ 4 ซึ่งสาวไทยนะคะเปลี่ยนตัวนักกีฬาหลายคนในเซตนี้เพื่อปรับเกมบุก ซึ่งทำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ไล่ตามสหรัฐอเมริกาไม่ทัน นัดนี้นะคะ บิมพิมพิชยากกรามทำไปได้ 14 คะแนน ตบ 13 S1 บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีทำเพิ่ม 10 คะแนน วิภาวีศรีทองทำ 8 คะแนน สำหรับการพ่ายในนัดนี้ของสาวไทยก็ไม่เสียหายมากนักค่ะ แม้จะไม่สามารถเก็บคะแนนจากรายการได้ในนัดนี้ แต่คะแนนสะสมอันดับโลกก็ลดลงไปเพียง 0.8 คะแนน ทำให้จบแมตช์นะคะ สาวไทยมีคะแนนสะสมอันดับโลกอยู่ที่ 221.20 ยังคงรั้งอันดับ 13 ของโลกเช่นเดิม เช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกานะคะ ยังคงเป็นเบอร์ 2 ของโลก และต้องบอกเลยค่ะว่าในนัดนี้คนที่ทำให้แอดค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะคะ นั่นก็คือยูฟ่าดลพรค่ะ เพราะว่าลงมาเสิร์ฟเกมแรกก็ได้คะแนนไปเลย รวมไปถึงเกมบุกนะคะ ยูฟ่าก็ค่อนข้างที่จะทำได้เป็นอย่างดี เชื่อว่าอนาคตยังอีกไกลแน่นอนค่ะ โดยโค้ชจากอเมริกานะคะ ได้กล่าวชื่นชมสาวไทยในช่วงจบเซตที่ 2 ว่า ไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งและอันตรายตลอดเวลา แต่ก็ยอมรับว่าทีมตนเองนะคะเล่นเสียค่อนข้างมากในเซตที่ 2 ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าสาวไทยนะคะ มีช่วงที่อันตราย นัดต่อไปสาวไทยจะเจอแชมป์โลก 2 สมัยซ้อนอย่างเซอร์เบียเที่ยงคืนวันศุกร์นี้ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาจะเจอจีนช่วงดึกคืนวันพฤหัสบดีนี้ ติดช่วงเช้ามืดวันศุกร์เวลา 3:30 น.นะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราในนัดต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ